เดินไปโน่นแล้ว นี่ มาพักผ่อน ครับนี่เป็นตลาด ริมทาง ช่วง เราจะไปที่ น้ำตกแก่งซองนะครับ ครับ ตรงไปนี่สามารถ ก็ไปที่เลย ไปเพชรบูรณ์ไปขอนแก่น ใช้เส้นทางนี้นะครับ ผ่าน ออกจากวังทองมาเมื่อกี้ครับ ก็จะมีปั๊มแก๊ส แอล พี จี พอถึงปั๊มแก๊ส แอล พี จี แล้วก็จะ เป็นปั๊มปตทนะครับ แสดงว่าบนภูเขามีฝนตกนะ ตอนนี้ถึงปั๊มแล้วนะครับ แล้วเลยจากปั๊มนี้ ตรงทางขึ้น เนินสูงตรงนั้นนะครับก็จะมีปั๊ม พี ที นะครับ เป็นปั๊ม พี ที เป็น มี แอล พี จี ด้วย นะครับใครมาเส้นทางนี้ ไม่ต้องกลัวเรื่อง แอล พี จี นะครับ
ช่วงนี้กำลัง จะขึ้นเขาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เรียกบ้านวังดินสอ
ครับ ถึงแล้วปั๊ม พี ที ด้านขวามือนะครับ เป็นปั๊มแก๊สด้วยนะ เป็นปั๊มแก๊ส แอล พี จี ด้วย ตอนนี้เริ่ม ขึ้นเขาแล้วนะครับ ขึ้นเขาเพื่อไปน้ำตก แก่งซอง หรือทะลุไป ถึงเพชรบูรณ์นะครับ ไปถึงเลย ตอนนี้ทางช่วงนี้ก็จะคดเคี้ยวพอสมควร แต่มันไม่สูงมากครับเป็นเนินขึ้นไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ปรับปรุงทางใหม่ เพิ่งลาดยาง ยังไม่ได้ตีเส้นเลยนะครับ เมื่อก่อนมันเป็นหลุมบ่อเยอะครับช่วงนี้
ข้างหน้านี้จะเป็นทางแยกไปบ้านรักไทยนะครับ ไปเที่ยววัดเผ่าไทยขึ้นเนินเขาบนนู้นนะครับ บนภูเขามันเป็นหมู่บ้านนะครับ เป็นแหล่งทุเรียนเรียกทุเรียนรักไทย แล้วเลี้ยวขวาเข้าไปนี่ ก็ ทางดีครับวิ่งขึ้นภูเขา มีช่วงขึ้นเขาสูง แรกๆจะเป็นเขาสูงเนินสูง ชันพอสมควรนะครับ
ถึงแล้วครับบ้านแก่งซอง แก่งซองที่จอดรถมัน อยู่ฝั่งนี้ครับฝั่งโน้นมันจะเป็นร้านอาหาร มันต้อง เดินข้ามถนน
น้ำตกแก่งซองครับ เราต้องจอด ด้านนี้ ดูด้านหน้า นานๆมา ทั้งงง ยังไม่ถึงตรงนี้เป็นร้านค้า
แต่ข้างล่างก็เป็นร้านอาหารนะครับทางขวามือนะ เป็นร้านอาหารเป็นบ้านพัก น้ำตก แก่งซองนะครับ เราจะต้องจอดฝั่งนี้ แล้วก็เดินข้ามไป โอ้มันเดินข้าม ร้านค้าอยู่ฝั่งนี้ก็มี มันเงียบเหงา มันกลับไปย้อน ก็ย้อนเพื่อไปจอด ฝั่งโน้นนะครับ กลับรถไกลเลยครับ ข้าวหลามลืมผัวด้านสุดท้ายครับ ร้านสุดท้าย โอ้โหกลับด้านหน้าเนี่ย ขวามือนี่ละมั้ง นะ ข้าวหลามร้านสุดท้าย ต้องวนกลับถึงจะเจอนะครับ ข้าวหลามลืมผัว ทางกลับรถ น้ำตกแก่งซอง ต้องปีนข้ามรั้วนะครับนะ นี่เป็นทางลงไปน้ำตกนะครับ แล้วก็ไปดูน้ำตก น้ำตกแก่งซองนะครับ ถ้าเรามาจากอำเภอวังทองด้านโน้นนะครับ แล้วถ้าเรา ต้องไปจอดรถฝั่งโน้น เพราะไม่สามารถข้ามมาทางนี้ได้ถ้าจะ กลับมาฝั่งนี้ต้องไปกลับรถอีกประมาณ สองกิโลนะครับ ฝั่งโน้นจะมีที่จอดรถให้นะครับ แล้วก็คนก็ต้องเดินปีนข้ามรั้วนี้เข้ามา ซึ่งถือว่ามัน ก็อันตรายนะ แต่เขาก็ปีนกันมาอย่างเงี้ย ตรงข้ามนี้ก็จะมีที่จอดรถ ให้หน่อยนึง จะได้ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดประมาณสิบคัน ครับ นี่จะเป็นทางที่จะลงไปน้ำตก เดินสะพานแขวนครับมีสะพานแขวน รางวัลมีรางวัล มีรางวัลฟังนะ <laughs> มีทุกที่ครับ ที่เป็น นอกจากเป็นร้านค้า ก็อยู่แบบ มีซุ้มมีกระท่อม ฝั่งนี้ก็จะ นี่ก็เป็นร้านค้าเหมือนกันครับ ร้านนี้ก็ละยิงเลยนะ ขึ้นสะพานกันหน่อยสิ นี่เป็นสะพานแขวนครับรถ มอเตอร์ไซค์ก็จะวิ่งล่องเขาล่องแพมาก็จะมา มาตรงนี้แหละ เดินบางคนไม่เคยก็เมานะ
กะเพราถาดก็เป็นกะเพราทะเลกะเพราหมู ยำมาม่าไวๆทะเลพี่
เออ ยาวไปประมาณสัก ร้อยสองร้อยเมตรร้อยเมตร ตรงนี้ก็จะเป็น เวลาล่องล่องมาจากเก็กไว้ แกก็จะมาตรงนี้ครับ แล้วล่องมาถึงนี่ จะกลับ ดูมันก็จะท่อม เป็นน้ำ น้ำตกจะมีช่วงนี้ครับตอนนี้น้ำเยอะ พอน้ำเยอะขึ้นมาก็จะไม่ไม่มีน้ำตก เดี๋ยวดูน้ำน้ำมันแดง อืมเดินเดินโน่นละ อันนี้ ตะวันพันเสา น้ำตกจะมีอยู่แค่นี้นะ
ยาบยาบเลย
หยาบหยาบเลย เมานะ ครับ นี่ มาพักผ่อน โอ้ยมีความสุขเหลือเกิน จะเป็นกระท่อมใบตลอด ช่วงนี้ก็ บรรยากาศ น้ำก็พอเล่นได้แต่น้ำมันไม่ไม่ใสครับ น้ำมันขุ่นแดงเลย ครับ ก็ไปนั่งเพลินๆมีกระท่อมริมนี่ครับนี่ คือบริเวณร้านอาหารที่น้ำตกแก่งซองนะครับ แก่งซอง เป็น ลำน้ำเข็กนะครับล่องแพมาก็จะมาลงถึงลำจากลำน้ำเข็กก็มาอาจจะมาถึงนี่แหละ ก็ไป ที่สุดทาง ตรงนี้มีคลองอยู่ คลองน้ำไหล เห็นเขาดักปลากันได้เยอะมาก ช่วงน้ำแห้งนะ นี่ดอกไม้ไอ้ดอก พวงชมพู ขึ้น ไต่สะพานเลย โอ้สวย ยังยังยังไม่ออกดอกเดี๋ยวช่วงออกดอกกัน เอาลูกไปโน่นนะครับ ช่วงออกดอก สีชมพูคงจะพรึบ ฝั่งนี้ปกติมีร้านอาหารอยู่นะ วันนี้ปิด ปิด ขี่รถ ขี่ เลยเป็นปกติเขาเลย ครับ นี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับแต่ช่วงนี้ปิด เป็น รีสอร์ท คือดอก พวงชมพูนะครับที่ขึ้น บนราวสะพาน น้ำตกแก่งซองนะ เขาไม่ตัดนะเขาปล่อยให้มัน ขึ้นมาธรรมชาติแล้วก็ ออกดอก ดูดอกสวยนะ ตอนนี้ยังออกเป็นแค่บางช่วง พวงชมพู มันจะ ไปติดอะไรครับ โอ้โห อะไรต่าง จริงๆตรง แถวช่วงนี้น้ำมันจะมี เป็นชั้นลึกมาก ชั้นลึกสูงเลยนะ ตรงนี้น้ำเต็ม ครับตอนนี้เราขึ้นมาจากสะพานแขวนแก่งซองแล้ว ครับตรงนี้เป็นทางแยก เข้าไปบ้านรักไทยนะครับ เข้าวังไซมูล ไปเที่ยว บน เนินเขา บ้านรักไทย บ้านเป็นวัดเผ่าไทย เป็นดินแดนเก่าของคอมมิวนิสต์นะครับมีหลักฐานการต่อสู้ นะครับมีบังเกอร์มีเที่ยวปีใหม่ ตรงข้ามกับปั๊มปตทก็จะมีตลาด พื้นบ้านนะครับตลาดของชาวบ้านมาตั้งขายผัก ขายผลไม้ อุ้ย ก็จะเป็น อาหารแบบนี้ อะไรนะแตง ก็เป็นตลาดพื้นบ้าน หน่อไม้มีส้ม หน่อไม้ดอง ถั่ว เดี๋ยวแวะดูถั่วซะหน่อย ครับนี่เป็นตลาด ริมทาง ช่วง ตะไปวันไป วังทองนะครับอยู่ตรงข้ามปั๊มปตท มีของขาย เป็นสินค้าพวกผลไม้พวก ผักผลไม้เยอะหมด มะม่วงก็มี ไม่มีพึ่งไม่มีมีมีพึ่งมาแล้ววันนี้เนาะ
ไม่มีจ้ะหน้านี้ไม่มี
<laughs> ไม่มีแล้ว
ตั้งแต่หน้าแล้งเนี่ย
เออ
ช่วงเดือนธันวา
มีตะวานี่แตง มามาแวบแวบดูนี่จะมาแวะดูมิม <laughs> ไอ้เขากอดเอาไปกินติดใจ นี่มะม่วงอะไรอ่ะ
โชคขนาด
ถุงละยี่สิบสามถุงห้าสิบ ซื้อแตงลูกละสิบบาท หกลูกห้าสิบบาท ครับได้ของแล้วนะครับ ได้ถั่วมาสองกำ ได้หน่อไม้ แล้วก็ได้ แตงไทย ไป